นี่เป็นแนวคิดให้คุณลองคิดดู เราเคลื่อนย้ายทั้งโลกของเราได้ไหม โลกของเราเคลื่อนที่ด้วยตัวเองอยู่แล้ว ใน 3 วิธีพร้อมๆกัน มันหมุนรอบแกนของตัวเอง รอบดวงอาทิตย์ และแม้แต่เคลื่อนที่ไปในอวกาศด้วยความเร็วสูงมาก ไปพร้อมกับระบบสุริยะทั้งระบบ แต่พวกเราในฐานะมนุษย์ทำอะไรบางอย่างเพื่อเปลี่ยนการเคลื่อนที่ของโลกของเราได้ไหม ตัวอย่างเช่น จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราวิ่งหรือกระโดดในเวลาเดียวกัน มาดูกัน ลองนึกดูว่าถ้าทุกคนจากทุกมุมโลก ตัดสินใจกระโดดพร้อมกัน ฟังดูสนุกใช่ไหม คุณอาจคิดว่าว้าว คนเยอะมากเลยนะ เราน่าจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้นะ บางทีเราอาจก่อให้เกิดแผ่นดินไหว หรืออาจส่งผลกระทบต่อทั้งโลกก็ได้ แต่น่าเสียดายที่ไม่เป็นเช่นนั้น ในความเป็นจริง ด้วยพลังงานมหาศาลที่พลุ่งพล่านขึ้นสู่โลก โลกกลับรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนเบาๆ ราวกับถูกจั๊กจี้จากความกระตือรือร้นร่วมกันของมนุษยชาติ ใช่ ถูกต้องแล้ว ผู้คนนับพันล้านคน และโลกก็เหมือนกับได้รับการตบหลังเบาๆเท่านั้น ทำไมเป็นแบบนั้น วิทยาศาสตร์เข้ามามีบทบาทตรงนี้ มาคิดเลขกันเถอะ มวลของโลกอยู่ที่ประมาณ6คูณ10 ยกกำลัง 24 กิโลกรัม น้ำหนักเฉลี่ยของคนคนหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 61.7 กิโลกรัม เพราะงั้นถ้าเราพิจารณาว่ามีคนบนโลกประมาณ 8,000 ล้านคน มวลรวมของมนุษย์ทั้งหมดรวมกันจะอยู่ที่ประมาณ 1 ล้านล้านปอนด์ ตัวเลขนี้มีเลขศูนย์อยู่ 12 ตัว เพราะงั้นจึงมีมวลประมาณครึ่งหนึ่งของโลก ผลกระทบนั้นต้องมหาศาลใช่ไหม ไม่เลย คืองี้นะ มวลมนุษยชาติอาจดูมีนัยสำคัญสำหรับเรา แต่จริงๆ แล้วก็ค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เช่นรูปแบบของสภาพอากาศและกระแสน้ำในมหาสมุทร กระแสน้ำและน้ำขึ้นน้ำลงในมหาสมุทรซึ่งขับเคลื่อนโดยแรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์และดวงอาทิตย์นั้น มีมวลและแรงดึงดูดจากแรงโน้มถ่วงมากกว่ามนุษย์ทุกคนบนโลกมาก กระแสน้ำเหล่านี้เคลื่อนย้ายน้ำได้ในปริมาณมหาศาล กระแสน้ำในอ่าวเม็กซิโกเพียงแห่งเดียว ก็พัดพาน้ำไปได้ประมาณ 30-150 ล้านตันต่อวินาที และนั่นเป็นแค่กระแสน้ำในมหาสมุทรเดียวเท่านั้น แม้แต่ชั้นบรรยากาศของโลกก็มีน้ำหนักมากกว่าเรามาก มันเป็นตัวเลขที่มี0 18 ตัว อย่าลืมว่าชั้นบรรยากาศยังเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาเนื่องจากปัจจัยต่างๆ เช่นรังสีดวงอาทิตย์ ความแตกต่างของอุณหภูมิ และการหมุนของโลก เพราะงั้นก็อย่างที่คุณเห็น แม้แต่คน 8,000 ล้านคนก็เปรียบเสมือนขนนกที่ตกลงมาบนพื้นโลก แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราทุกคนกระโดดพร้อมกัน นักฟิสิกส์กล่าวว่าแรงกระแทกจากการกระโดดของเราซึ่งดูทรงพลังมาก เมื่อกระโดดทีละครั้งนั้น แท้จริงแล้วกลับหักล้างกันในระดับมหาศาล ขณะที่เราทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า พื้นโลกด้านล่างจะรู้สึกถึงแรงผลัก แต่แรงผลักนั้นจะถูกต้านด้วยแรงผลักอื่นๆที่เกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน เพราะงั้นในที่สุด พื้นผิวที่แข็งแรงและมั่นคงของดาวเคราะห์จะดูดซับแรงผลักของเราได้อย่างง่ายดายและไม่รู้สึกถึงอะไรเลย เหมือนกับการจิ้มลูกบอลยางขนาดยักษ์เพียงเล็กน้อย ดาวเคราะห์อาจหัวเราะคิกคักเล็กน้อยทำให้เกิดระลอกคลื่นหรือการสั่นสะเทือนเล็กน้อย แต่มันก็จะกลับสู่สภาพปกติอย่างรวดเร็ว โดยไม่สะทกสะท้าน เอาละเมื่อหยุดจินตนาการกันว่าเราทุกคนกระโดดพร้อมกัน แต่ต้องมีทางที่เราจะเคลื่อนย้ายดาวเคราะห์ทั้งดวงได้ใช่ไหม ตัวอย่างเช่น จะเกิดอะไรขึ้นถ้าจู่ๆมนุษย์ทุกคนเริ่มวิ่งพร้อมกัน ลองจินตนาการว่าเราทุกคนตัดสินใจวิ่งไปในทิศทางเดียวกันในเวลาเดียวกัน เราจะส่งผลกระทบต่อการหมุนหรือวงโคจรของดาวเคราะห์ได้ไหม น่าเสียดายที่ไม่หรอก เราไม่มีมวลเพียงพอ แม้ว่าเราจะวิ่งเร็วพร้อมกัน แรงรวมของเราก็จะน้อยมากเมื่อเทียบกับแรงดึงดูดของโลก แม้ว่านี่จะไม่ใช่เหตุผลเดียวก็ตาม แนวคิดเรื่องโมเมนตัมเชิงมุมก็เข้ามามีบทบาทในเรื่องนี้เช่นกัน ลองนึกภาพว่าคุณกำลังหมุนตัวอยู่บนเก้าอี้ คุณเคยสังเกตไหมว่าเมื่อคุณดึงแขนเข้า คุณจะเริ่มหมุนเร็วขึ้น และเมื่อคุณยืดแขนออก คุณจะหมุนช้าลง นั่นเป็นเพราะโมเมนตัมเชิงมุม เป็นวิธีอธิบายการหมุนของวัตถุ ซึ่งขึ้นอยู่กับปัจจัย 2 ประการ นั่นคือความยากในการหมุนและความเร็วในการหมุน เมื่อคูณทั้งสองปัจจัยเข้าด้วยกัน คุณจะได้โมเมนตัมเชิงมุมของวัตถุ ตอนนี้ลองนึกถึงโลกดู โลกเป็นลูกบอลขนาดใหญ่ที่หมุนอยู่ จึงมีโมเมนตัมเชิงมุมมาก นั่นเป็นเพราะว่ามันใหญ่และหมุนได้ค่อนข้างเร็ว แต่ส่วนที่น่าสนใจคือโมเมนตัมเชิงมุมจะคงเดิม เว้นแต่จะมีบางอย่างมากระทำกับมัน ซึ่งก็เหมือนกับกฎของจักรวาลนั่นเอง ซึ่งเรียกว่ากฎอนุรักษ์โมเมนตัมเชิงมุม เพราะงั้นโมเมนตัมเชิงมุมทั้งหมดของโลกจะคงเดิม เว้นแต่จะมีแรงภายนอกมากระทำกับมัน และเราไม่ใช่แรงนั้น การวิ่งมาราธอนของเรานั้นแม้จะดูตื่นเต้นแค่ไหน ก็คงไม่มีผลกระทบต่อการหมุนรอบตัวเองของโลกมากนัก เพราะเราเป็นส่วนหนึ่งของโลกเอง เรากำลังพูดถึงบางอย่างที่ใหญ่โตและอยู่ภายนอก เช่นดาวเคราะห์น้อยขนาดใหญ่ หรือดาวเคราะห์แคระที่พุ่งชนเรา หรืออะไรทำนองนั้น แต่ไม่เอานะ ต้องมีทางที่เราเคลื่อนดาวเคราะห์ได้แน่ๆ เพื่อที่จะทำอย่างนั้นได้ เราจำเป็นต้องใช้แรงที่มากกว่าแรงโน้มถ่วงที่ยึดโลกให้อยู่กับที่ และแน่นอนว่าเราทำเช่นนั้นไม่ได้ในขณะที่ยืนอยู่บนโลก แม้ว่าทุกคนบนโลกจะร่วมมือกันเพื่อพยายามเคลื่อนย้ายโลก เราก็จะไม่มีทางสู้กับขนาดและมวลมหาศาลของโลกได้เลย เพราะงั้นแนวคิดอันทะเยอทะยานนี้จึงต้องใช้ทรัพยากรและเทคโนโลยีจำนวนมหาศาลเพื่อให้บรรลุผลสำเร็จ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องมีแหล่งพลังงานจำนวนมหาศาล เราต้องมีแหล่งพลังงานจำนวนมหาศาล และพลังงานนี้จะต้องคงอยู่เป็นเวลานานมาก บางทีเราอาจสร้างพลังงานนี้ขึ้นมาได้ โดยใช้ระบบขับเคลื่อนขั้นสูง เช่นระบบขับเคลื่อนในหนังไซไฟที่มักใช้ในการขับเคลื่อนยานอวกาศในหนังสือและภาพยนตร์ ยังไงก็ตาม แม้ว่าจะมีระบบขับเคลื่อนที่ล้ำหน้าที่สุดแล้ว ก็ยังเป็นเรื่องยากมากที่จะทำได้ หรือตัวอย่างเช่น เราอาจสร้างเครื่องยนต์หรือเครื่องขับเคลื่อนขนาดใหญ่ที่ใช้ผลักหรือดึงดาวเคราะห์ไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งได้ การสร้างสิ่งแบบนั้นเป็นไปไม่ได้สำหรับเราในตอนนี้ แต่ใครจะรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต ลองจินตนาการสักครู่ว่าเรามีแรงพอที่จะทำอย่างนั้นได้ เราเคลื่อนย้ายโลกได้ หรือกระทั่งเขย่ามันอย่างแรงได้ เตรียมตัวไว้ให้ดี เพราะสิ่งต่างๆกำลังจะบ้าคลั่งสุดๆ พื้นดินใต้เท้าของคุณเริ่มสั่นไหว และสั่นสะเทือนเหมือนจานเจลาติน ในบุฟเฟ่ขนมหวาน เมื่อแรงสั่นสะเทือนอันทรงพลังเหล่านี้สะท้อนไปทั่วโลก พลังงานก็แผ่กระจายออกไปในทุกทิศทาง คลื่นไหวสะเทือนเดินทางผ่านชั้นต่างๆของโลกทำให้พื้นดินสั่นสะเทือน และเสียงกึกก้องเหมือนรถไฟเหาะ แรงสั่นสะเทือนเหล่านี้จะกระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ของแผ่นดินไหวและการสั่นสะเทือน ราวกับว่าโลกกำลังเต้นรำอย่างมีชีวิตชีวา คลื่นไหวสะเทือนจะวิ่งไปทั่วโลก ไปถึงสถานที่ห่างไกล และสะเทือนแผ่นเปลือกโลก พื้นผิวโลกจะแตกร้าวและแยกออกจากกันทำให้เกิดรอยแยกและรอยแยกบนผืนแผ่นดิน ภูเขาจะสั่นสะเทือนและหุบเขาจะกว้างขึ้น เนื่องจากโลกปรับตัวเข้ากับแรงสั่นสะเทือนที่ส่งผ่านแกนกลางของโลก ทวีปต่างๆอาจเปลี่ยนตำแหน่ง อาคาร สะพานและโครงสร้างต่างๆ ทุกประเภทจะถูกทดสอบอย่างหนัก รากฐานจะสั่นไหว กำแพงจะโคลงเคลง ทุกสิ่งทุกอย่างจะพังทลายและถูกทำลาย การสั่นสะเทือนเล็กๆ น้อยๆของเราอาจก่อให้เกิดคลื่นสึนามิขนาดมหึมาได้ น้ำจำนวนมหาศาลจะเคลื่อนตัวออกไป และกลายเป็นคลื่นยักษ์ที่ซัดสาดเข้าใส่มหาสมุทรพร้อมเสียงดังสนั่นหวั่นไหว ภูเขาไฟอาจตื่นขึ้นจากการหลับไหล การปะทุของภูเขาไฟจะทาท้องฟ้าด้วยเถ้าถ่าน และลาวาที่หลอมละลาย ซึ่งจะทำให้โลกที่สั่นคลอนอยู่แล้วของเราดูน่าตื่นตาตื่นใจขึ้น ภูเขาไฟอาจปล่อยกลุ่มฝุ่น และเถ้าถ่านจำนวนมากทำให้เกิดเงาบนท้องฟ้า และส่งผลกระทบต่อคุณภาพอากาศ เพราะงั้นแม้แต่การสั่นสะเทือนเพียงเล็กน้อย หรือการเคลื่อนตัวเพียงเล็กน้อยของโลกของเรา ก็จะส่งผลกระทบต่อโครงสร้างของระบบนิเวศ แหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์จะพังทลาย รูปแบบการอพยพจะสับสนวุ่นวาย และความสมดุลที่ซับซ้อนของธรรมชาติจะสั่นคลอนทำให้สิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วนตกอยู่ในความเสี่ยง ผลที่ตามมาจะเลวร้ายมาก เพราะงั้นความพยายามทั้งหมดนี้จึงไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิง ปล่อยให้โลกสีฟ้าอันสวยงามของเราเป็นไปตามที่เป็นอยู่ และชื่นชมการเคลื่อนที่ที่สมบูรณ์แบบของมัน